สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสัน Channel ครับมื้อนี้มาพ้อกันแล้วกับครูกอบครับในช่องลุยสัน Channel นะครับที่เห็นข้างหน้านะครับอ่าก็สิเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ก่อนอื่นใดนะครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับให้ครูกอบนะครับในช่องลูกอีสาน Channel เนาะอ่ามื้อนี้ นะครับอ่ามื้อนี้เดี๋ยวสิ มาให้อาหารปลานะครับ อ่า บ่อข้างหน้านะครับก็สิเป็น อ่าบ่อ เลี้ยงปลาดุกนะครับอ่าซึ่งเป็น อ่า บิ๊กอุยนะครับเนาะ แน่ นะครับ นี่นะครับ บิ๊กอุยนะครับ จะมีอยู่สองบ่อด้วยกัน นี่ก็บ่อหนึ่งครับ เดี๋ยวจะมาให้อาหารกัน นะครับค่อยๆให้นะครับเพราะว่าจะบ่ได้ให้หลาย เดี๋ยวน้ำมันสิขุ่นก่อนนะครับ นี่ครับ ก็เลี้ยงไว้ถ้าอยู่ถ้ากินนะครับบ่ได้ บ่ได้เลี้ยง ไว้นั่นนะครับ เหลือก็ แจกพี่แจกน้องครับ ไปอยู่ไปกิน ก็ให้แค่ เขาอิ่มแล้วกันนะครับเนาะบ่ได้ ให้หลายให้หลายน้ำจะเสียเร็วนะครับ ครับขนาดบ่อที่ที่ที่ใส่เลี้ยงนะครับอ่าขนาดบ่อที่ใส่เลี้ยง ก็สิเป็นอ่าความกว้างก็สิเป็นเมตรแปดสิบ นะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่เมตรยี่สิบอ่า เมตรยี่สิบคูณสองร้อยสี่สิบครับ เมตรยี่คูณสองร้อย สี่สิบ อ่า สังเกตเบิ่งว่าคันเขากินเอื่อยๆแล้วนะครับ ก็แสดงว่า อิ่มแน่แล้วนะครับ อิ่มแน่แล้วคันเฮาหว่านหลายๆนะครับ มันก็สิ กินบ่เบิดครับพี่น้อง กินบ่เบิด เดี๋ยวสิมาอีกอีกบ่อหนึ่งนะครับเนาะ อ่านี่โอเคก็เหลือไว้แน่ นะครับสำหรับ ปลาตัวกินบ่ทันหมู่นะครับ อ่ามาเบิ่งบ่อนี่แล้วกันครับ บ่อนี้เป็นไงบ้างนะครับ ยัวเยะยัวเยะเลย นะครับยัวเยะยัวเยะเลย เดี๋ยวเอาอาหารให้ก่อน อืม ยัวเยะยัวเยะเลย เดี๋ยวอาหารให้ มาที่แจ้งๆหน่อยมา ที่โล่งๆ อืมนะครับ นี่แหละครับ เฮา กะเลี้ยงแบบพอเพียงพอเพียงนะครับ โอ้ย อืม อ่า อันนี้จะเป็นสองบ่อนะครับ จะเป็นสองบ่อ อ่า ขนาด ร้อยยี่นะครับ ความกว้างนี่เมตรยี่สิบนะครับ ความยาวก็ สองร้อยสี่สิบนะครับ โอเค นะครับ อ่ะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับการติดตามในครั้งนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ประกอบแน่อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ อ่าโอเคเนาะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ อ่ากับครูกอบในช่องลุยสัน Channel สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ